ตอนนี้นะคะอยู่ที่กองถ่ายละครค่ะ มาถ่ายละครเรื่องคนเหนือคนนะคะ
ผู้กองขึ้นรถ
แดดร้อนมาก พักผ่อนก็น้อย โอ้โห มันต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยนะคะ แล้วจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นฉากที่2ของวันแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในยูนิฟอร์มของเลขาหน้าห้องของผู้กองเมคาค่ะอันแน่จำอิงได้ไหมอิงมาจากละครเรื่องคนเหนือคนนะคะ รับบทเป็นเพนนี
ถ้าคุณคือผู้กองเมคา ฉันก็มาถูกห้องแล้วค่ะ ฉันเพนนีไง
เพนนีเนี่ยเป็นตำรวจนะคะ ซึ่งการเป็นตำรวจถึงจะเป็นตำรวจผู้หญิงก็เถอะ ต้องออกไปช่วยผู้กองตลอดเลย บางทีเนี่ยผู้กองกระสุนหมดอิงก็ต้องวิ่งออกไปช่วยแบบเนี้ย และจะชอบมาเป็นแบบฮีโร่ตลอดเลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าหนังบู๊ของอิงเนี่ยจะต้องไปเจอแสงแดด จะต้องไปเจอฝุ่นควัน จะต้องไปเจอกับสปอตไลท์ที่สาดส่องเข้ามาตลอดเวลานะคะ อิงเนี่ยดูแลผิวหน้ายังไง ให้ยังมีสภาพดีแบบนี้อยู่นะคะโหดูเลย นี่นะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าออกกองเจอแดดเจอลมเจอสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเจอแสงสปอตไลท์หน้ายังดีอยู่ได้นะคะเพราะว่าอิงใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย นี่เลยค่ะ Phytonutrient Facial Whitening Gel นี่เลย เขาเป็น night cream นะคะ ซึ่ง night cream ตัวนี้เนี่ยช่วยดูแลผิวของอิงได้เป็นอย่างดี เขาก็จะมีความน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ มาดูเนื้อครีมกันเลย โอ้โห นี่นะคะเป็นลักษณะเนื้อครีมของเขา เป็นไงบ้างคะ เคล็ดลับการดูแลผิวของอิงง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงใช้เจ้าตัวนี้เลย Phytonutrient Facial Whitening Gel นะคะ ทุกคืนก่อนนอน คุณก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ ปัญหาแสงแดดของเมืองไทย ไม่ต้องกลัวแสงสปอตไลท์นะคะ เพราะว่าอิงอยู่กับพวกมันตลอดเวลานะคะ เพนนีนี่สู้สุดฤทธิ์มากนะคะ ถือปืนวิ่งกันกระหน่ำมากเลย แต่ยังมีผิวหน้าที่ยังขาวผ่องได้ไม่หมองคล้ำด้วย ก็เพราะใช้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเลยในใจของอิงทุกคืนก่อนนอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอตัวไปถ่ายละครต่อแล้วค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ อย่าลืมติดตามละครเรื่องคนเหนือคนด้วยนะคะ